โอ้ยพี่น้องเอาเบิ้งเบิ้งไงบ่เอา เขาบ่
แม่นบ่
แม่นบ่เว้ย
อีกแล้ว
นั่นน่ะนั่นน่ะอุ้ยสอง สองหรือสาม สองหรือสามครับผมก็สวัสดีพี่น้องครับผมเบิ้งรอบเฮา
เอ้าคือไปยืมสั่นบ่าวเบล
เดี๋ยวยังว่าอยู่พี่ ใส่ไปใส่เบิ้งขึ้นมาพี่ป่าบ่ขึ้นพี่น้อง เบิ้งเด้อ อุ้ยป่าเด้นี่ อู้ป่าครับ
ใส่ไปนี่
รอบใส่ไปนี่ครับผม พี่อะนะดันมาพี่น้องเอาเบิ้งเบิ้งไงบ่เอา อู้โอ้
ตัวนี้
อุ้ยสมมันใหญ่ครับพี่น้อง ดันรอบออกมาครับผม นี่หลุมมันอยู่นี่เนาะ
รอดเลยเหรอ
นี่2 โล
โอ้ยาวเลย
บ่หลุดบ่หลุดแท้
ไป
โอ้ใส่ถุงเลยพี่
ถุงก่อน
ถึงฟังก่อนมันอู้ใหญ่ใหญ่หลายใหญ่คักเนาะ
ตัวนี้ใหญ่
ใจ
เอ๊ะใจแล้ว
โอเคครับผม แต้มแรกของเขามันหมานครับ
คะแนนทางหน้ามีเสียงอยู่
แมนแมนเดี๋ยวรอลุ้นกันครับผม
อันนี้ย้ายจากนี้มาใส่หั่น
ง่าย
อีกอันนึงอยู่ โอเค
ตุ่มๆก็สิพุ่นบ่ฝ้าพุ่นบ่
เออค่ะคุณแม่จ๊ะเอออยู่นี่เลย
นี่แบบนี้พี่
นี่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 
สุกเลยเห็นบ่บัวเงียบ
มาถือ
เป็นตะเข่าใช่ป่ะหลังนี่ไหม
มา
งามฝนตกตกมันสิเสียมาอยู่หรอก เอารุ่นไปน้ำกันพี่น้อง แต่ว่ามีข่าวแล้วเฮ้ยคุณว่าอหย่างวะคุณบอกคุณน่ะคุณน่ะน้ำจริงๆคุณโอ้แม่นแล้วพี่น้อง
ออกเลยออกเลยคุณ
ข้างหน้าดันรอบมาอีกแล้ว
ดันรอบมาอีกแล้ว
มีป่ามาเฟียพร้อม ตัวหนึงแล่นออกไปคุณ
อุ้ยเป็นลมอยู่
โอ้โดนดงๆคุณนะพี่น้องโอ้คุณนะไกลๆคุณนะตุ่มตุ่มคุณนะคุณนะสองเลยนะคุณนะ
สองนี่หนึ่งนี่อันนึงออกมา
นี่นี่ก็ออกมาพี่น้องนี่ก็เข่าอีกได้นี่
แม่นบ่
แม่นบ่แม่นแท้แม่นบ่เหลือ ดันออกมาแท้ป่า
หลอกใส่ข้างในอยู่นี่นี่
เอ้ยดันออกมาเนี่ยป่า
โอ้
เขาบ่
แม่นบ่
แม่นบ่เว้ย
อีกแล้วซ้ำกันเลย ซ้ำกันเลย
เดี๋ยวเข้าไปเอาพุ่นตัวพุ่นน้ำบัดเนี่ยเอาใส่หมุงเดียวเอามันอย่าว่าผมเอาป่ามาใส่เลยพี่น้องมันหมานมือนี่หมู่บ้านไปจักตัว
ว่านบ่ถือสักตัว
บอกนี่เขาคู่แท้นี่
ตัวนี้มีอันนี้
เอาผมจะให้เบิ้งเห็นหัวป่ะพี่น้อง
จะหัวโผล่ออกมา
นั่นน่ะนั่นน่ะอุ้ยสองสองหรือสามสองหรือสามโอ้ยเผื่อหลอกเขาใส่ไปใส่
นี่รอบ
หลอกใส่ไปพุ่นดันมาพี่น้องสองหรือสาม
สอง
โคตรปลาช่อนโอ้โอ้สุดใจครับผมแบบหนึ่งนะครับผม โอเคครับผม โอ้ สี่ตัว
โอเค มาใหม่นิดเดียว
เออ เสียแหลกเลย
อ๋อ ที่เขาครับผม โอ้ เอาที่มันจะย่านไหม
สี่หลังพี่น้อง บ่เข้าหลังเดียว เข้าสู่หลัง มื้อนี้ มื้อวานฝนมันตกมื้อวานเนาะครับเนาะ ฝนมันตกมื้อวาน ตกเล่นๆ แต่ว่าก็บ่ได้ปลาดอก ผมบอกว่ามันสิเข้ามื้อต่อมาแม่นอีหลี เห็นบ่นี่ เข้า โอ้ โอเคครับผม เดี๋ยวปลาใส่ถุงกันโลดบัดนี้ แล้วก็เบิ่งว่าให้มันคือเขาอะล่ะ บ่ให้มันตึงนะ
เออ เออ
ครับผมก็สวัสดีตอนเช้าครับ เดี๋ยววันนี้ มายามรอบกัน เมื่อกี้ดูของพี่ไปแล้วครับ เข้าสามหลังสี่ตัวพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวเบิ่งของบ่าวเบลสิเข้าบ่หลังนี่ เอา คือทรงมีอาการคือจั่งสิปลาเข้าแท้สินี่ มันแม่นบ่ล่ะ ผู้ใดมายกของเฮาหรือเปล่า โอ้ย ใส่ละปลา <laughs> ตัวเจ้าของบ่เข้า เออ เดี๋ยวมีคนมาเปิดดาก เปิดดากรอบว่ามันปลาเข้าครับเนาะ แต่ว่าทางหน้านี่บ่พลาดแท้ เพราะว่าย่างเตลิดมาแล้ว นี่ตัว น้ำกระจาย รอบเปียก นี่ ของแท้อยู่นี่พี่น้อง ไม้เด่นๆ มาพี่เลย ผมพลาดเด้เมื่อวานนี่
เป็นหยังหลุด
โอ้ย แต้มหนึ่ง ดันอ้วกเลย อู้ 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 ตัวใหญ่พี่น้อง มันมาไม่แล้วครับผม แต้มแรกของเรา โอ้ ขาดไปเลยเดี๋ยวนี้ รอบ เห็นว่าง้าสูตร มันก็สิเป็นจั่งซี้ครับ เวลาปลามันชน มันก็สิปิดรอบไว้นะ เนี่ย เสือกมันต้องเสือกประมาณนี้ครับ ที่ผมบอก แม่น เนี่ย เสือกประมาณนี้สิพอดี คันใหญ่กว่านี้ก็บ่ดีเด้ น้อยแบบนั้นก็เข้าดีแต่ว่าขาด ต้องประมาณนี้ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวปลาก่อนครับ ครับผม นี่ก็เป็นผลงานปลาห้าตัวครับผมพี่น้องเนาะ กลับมาฮอดบ้านแล้วนะพี่น้อง เข้าคักเข้าแน่มื้อนี้ อุ้ย ปลาตัวนี้เนาะ สองตัวใหญ่กว่าหมู่ เอาเดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักกันครับผม เบิ่งตัวนี้ดู ตัวเดียว
อยู่บ่
อยู่ที่ 2 โล ตัวนี้ 2 โลครับ
ที่หนึ่ง 2 โล
ตัวที่หนึ่ง 2 โล ตัวที่สอง โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
โหลด โหลด
2 โลอีกแล้ว เห็นบ่ 2 โลครับผม อู้ 2 โลครับ
2 โล 2
2 โล 2
ตัวนี้ถึงบ่นี่ โล 8 บ่ หรือ 2 อยู่
2 อีกคือเก่า อาจจะสองเปี้ย
โอ้ ตัวนี้สอง
เปี้ยเลย
บ่หลุดสองจัก
อันนี้ก็สิสองเอา สองแท้เอาตัวนี้เอา แน่ สองอีกแล้ว โอ้ หลุดสอง ตัวนี้บ่ฮอดดอก ตัวนี้ประมาณโล เดี๋ยว มันจักโล โล 8 เอา
อยู่วางอยู่ ได้บ่ อุ้ย
โอ้ โอ้ โล 8 อีหลี บอกเปี้ย โอเคครับผม ห้าตัว สุดจัด ผลงานแดงๆ เลยเขาลอก โอเคครับ